สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม หลังจากขุดหลุมด้านล่างเสร็จนะครับแมคโครก็มาปรับตกแต่งนะครับด้านหน้า หน้าบ้านทั้งนอกทั้งในนะครับทั้งข้างถนนนะครับปรับแต่งสภาพหน้าดินนะครับผมนะ ด้านล่างขุดแต่งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับลุ่ม ด้านรากต่อหม้อนะครับผมเนาะ พร้อมแล้วครับด้านล่าง นี่ก็มาตกแต่งด้านหน้าต่อ หน้าบ้านนะครับ ด้านหน้าเสร็จสับแล้วนะครับ เอฟ ซี ด้านหน้ากวาด หน้าฝนครับมันต่ำใจนิดอย่างเดียวพอกำแพงเสร็จมันก็จะไม่มีแล้วครับ มันก็จะไม่มีแล้ว แต่ด้านหน้านี่ตีมันต่ำนะ นุ่นน้ำที่ชายก็จะไล่มานี่ แต่เดี๋ยวมันจะไล่ลงไปในซ่าหมดนะครับ ร้อนอบอ้าวอีกแล้วครับ เอฟ ซี นี่ตำตาแบบนี้แบบนี้มาตลอดอีกแล้ว แต่มันยังตกไม่ได้น้ำนะครับผมนะตำตา จะตกนัก จะอย่างที่ เอฟ ซี เอ็นกับผมแต่มันตกลงมาไม่นัก นี่ก็ร้อนอบอ้าวอีกแล้วแล้วก็มีก้อนเมฆอีกแล้ว มีจับด้านในก่อนนะครับวันนี้ งานจับกระชับด้านในไปก่อน พูดถึงแมคโครเล็กนะครับสำหรับงานไม่หนักนะครับจ่ายพื้นที่แคบๆนี่ก็โอเคนะครับผมเนาะลุงเดียวว่า ดูดีนะแต่ดูกับ เอฟ ซี อยู่น่ารักเหมือนของเล่นเด็ก อยู่น่ารักจริง นี่จ่ายสำหรับพื้นที่แคบๆหรือว่างานเล็กๆนะครับไม่ใช่งานหนัก สบายๆเลยครับ ดู ลุงเดียปล่อยบุญรอดปล่อยดีดีออกไปเอ็กซ์ไซส์นะครับ มันร้อนก็มันก็ไปหานอนตีเย็นๆนะครับ โอ้ยแต่แต่ที่จริงแล้วตรงตรงนี้นะครับที่เด็กๆนอนพูดถึงลมพัดดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ พวกล้อมาไล่กันอีกแล้วครับไม่ทราบว่าไปต้มตีตรงไหน คนดินไปต้มตีตรงไหนก็ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่บ้านน้องอุ๋งอิงแน่นอน เสร็จเรียบร้อยนะครับจากภายใน อันนี้ก็เลือกฝั่งด้านนอก เก็บ เศษปูนเศษวัสดุ น่ารักครับ <laughs> แม็คโครน้อยมินิมินิ สำหรับงานพื้นที่ แคบๆแล้วก็งานไม่นัก ดูน่ารักดีครับ กวาดเศษปูนจะได้ลงไปร่มครับ ดีกว่าไปทิ้งนะครับ ไปต้ม หน้าบานหลังๆให้มันแน่น เก็บแล้ว พอแล้ว วันนี้แค่นี้ก่อน โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ ป้านางป้าวันแล้วก็บาโทนนะครับ แล้วก็ทีมหลังบ้านนะครับก็ช่วยดูแลบ้านน้อง นะครับส่วนน้องก็ทำหน้าที่นะครับหน้าบ้านแต่ช่วงนี้ยึดปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะ ได้พักผ่อนเต็มที่ครับอ่าสำเดียวมีความเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม